ข่าวที่น้องสองจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้มันอาจจะเข้าข่ายเรื่องเขาบอกว่าหมองูตายเพราะงูก็ได้
อืมใช่ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนที่รับจ้างมีอาชีพเนี่ยตัดต้นไม้ใช่ไหม
ถูกต้องเลยค่ะ
ครับ
อาชีพเดิมคือตัดต้นไม้แล้วทางวัดเนี่ยเขาก็อ้าวเห็นว่าต้นมะพร้าวมันสูงใหญ่นะเดี๋ยวกลายเป็นว่า ช่วงลมแรงๆแบบเนี้ยมันจะมาล้มทับคนที่มาที่วัดด้วยทีนี้ช่างตัดไม้ท่านนี้ก็เลยอาสาค่ะจะไปตัดต้นไม้ให้แล้วก็ตัดให้ฟรีด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
แต่จังหวะที่พลาด ต้นมะพร้าวเนี่ย มันดีดฟาดเขาเสียชีวิตดูภาพนี้กันก่อนเดี๋ยวสองมาอธิบายให้ฟังค่ะ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ทางพระรักษาการเจ้าอาวาสวัดโพหอมบ้านขุมดินตำบลกุดเขาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นถ่ายภาพเอาไว้กะว่าเดี๋ยวเป็นหลักฐานเฉยๆนะคะแต่ใครจะไปคิดนะคะว่ากลายเป็นนาทีชีวิตเลยพี่แป๊ะ
คุณสองไอ้ตรงที่มันหักลงมาเนี่ยนะครับมันก็มาครูดร่างของคนที่ตัดน่ะ
อืม อืม
นึกออกป่ะคือมันหักปั๊บเนี่ยนะครับไอ้ต้นที่มันหักเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไปฟาดกับคนที่นั่งอยู่
ใช่
มันจังหวะที่กล้องเนี่ยมันไหลมาฝั่งนี้มองไม่เห็น
ไหวไปพอดี ก็เลยไม่เห็นตอนนั้น
คือไปฟาดปั๊บเนี่ยร่างก็ตกลงมาด้านล่าง
ค่ะ
อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณชลมมีแก้วอายุ38ปีนะคะมาอาสาตัดต้นไม้ให้กับทางวัดแล้วความสูงของต้นไม้ที่ว่าในต้นมะพร้าวคุณผู้ชมมันสูงเหนือสายไฟอ่ะจังหวะนั้นที่เขารูดตัวลงมาจากต้นมะพร้าวเพื่อจะให้อีกฝั่งหนึ่งมันขาดนึกออกไหมคะช่วงปลายเนี่ย ทีนี้พอปลายยอดมะพร้าวตกถึงพื้นแล้วปลายด้านที่อยู่ฝั่งโคนมะพร้าวมันเกิดตวัดแล้วดีดฟาดทับศีรษะของคุณชลมเสียชีวิตเลยค่ะต่อหน้าต่อตาลูกชายต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่เขากำลังอยู่ในเหตุการณ์หลายคนก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยแล้วก็ปฐมพยาบาลนะคะแต่ไม่ทันน่ะพอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็ไม่ทันอีกเพราะว่าคุณชลมเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ นักข่าวไปยังจุดเกิดเหตุที่วัดโพหอมพบกับทางพระมณิปิยวันโนอายุ67ปีท่านเป็นรักษาการเจ้าอาวาสและเป็นคนที่ถ่ายคลิปค่ะบอกว่าทางวัดจะทำการเทพื้นปูนตรงบริเวณจุดเกิดเหตุทีนี้ทั้งต้นมะพร้าวต้นคูนมันขึ้นอยู่ก็ต้องการจะตัดออกแล้วเดี๋ยวกะว่าจะเทพื้นปูนด้วยนะเพื่อความปลอดภัยไหนที่ต้นไม้มันยาวๆสูงๆลมพัดมาแรงๆเดี๋ยวจะไปทับใครเข้าให้จะเป็นอันตรายในอนาคต ผู้ตายเนี่ยเขามีอาชีพตัดไม้อยู่แล้ว เขาก็เลยเอางั้นอาสามาตัดไม้ให้ฟรีทางวัดทางกรรมการก็เลยอนุญาตให้ทางผู้ตายเนี่ยเข้ามา อยากจะอัดคลิปเอาไว้ให้เห็นว่าทางวัดเนี่ยนะได้ตัดไม้ไปแล้วแต่ใครจะไปคิดว่านั่นเป็นนาทีชีวิตล่ะคะฟังหน่อยนะคะเสียงของรักษาการเจ้าอาวาสค่ะ
อันที่จริงก็ยังบ่ได้คิดว่า จะได้ จ้างมาตัดมื้อนี้หรอก
ครับ
เพราะว่าคนที่ เสียไปเนี่ยคนตายไปก็เป็นว่าเขาหาไม้อยู่แล้ว
อืม
คือเขามาตัดให้ฟรี
อืม
พอตัดมันเอนลงมาปั๊บแม่นบ่
ครับ
ตามที่เห็นนะ
ครับ
เพิ่นสิลงก่อนล่ะ
อืม
คนตัดนี่สิลงคิดว่าสิพ้นนะ
ครับ
เบี่ยงลงมา
อืม
เพิ่นลงมาเองง่ายๆน่ะลงมาเองแต่ว่ามันบ่พ้น
ทางผู้ใหญ่บ้านบ้านขุมดินหมู่ 16 ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ บางทีตัดไม้ที่สูงใหญ่เนี่ยไม่ควรจะประมาทนะ
อืม
คาดว่าผู้ตายเองเขาก็มั่นใจเพราะว่าตัวเองมีประสบการณ์ในงานตัดไม้มากกว่า 10 ปีไงคะ อาจจะเป็นไปได้คิดว่าน่าจะเอาอยู่แล้วนะแต่แหมใครจะไปคิดคุณผู้ชมอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ถ้าไม่ประมาทก็ต้องฟังไว้แบบนี้ด้วยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านเจ้าอาวาส ชาวบ้าน ต่างก็แสดงความเสียใจนะ แล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวเพราะเหมือนแบบโอ้โห คนเห็นกันอยู่หลัดๆนะคะ นี่จังหวะนี้
ครับ